อ่าบรรยากาศยามเย็นครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดำเกือบหล่อครับ อ่าวันนี้ก็ ทีม ชุดใหญ่นะครับน่าจะทำโอครับผม นะครับโอเทฝั่งไหนเนาะโอไปฝั่งนู้นครับ ทำไม่ทันเลย เราก็เลิกงานแล้วครับ คนหนีไปฝั่งนู้นแล้ว โอ้ ดำแล้วครับ น่าจะทำโอครับ หกโมงกว่า ดินจะออกดำๆนะครับ เนื้อที่เทก็ กว้างอยู่ครับนี่ น่าจะเทบริเวณนี้ทั้งหมดที่มองเห็นนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังเลิกงานแล้ว บางทีมก็เลิก เราก็เลิกแล้ว เพิ่งเลิกเลิกหกโมงนี่ ช้าจัง ทีมเขานี่ ก็เกียรติให้เทคครับผม ยังรอเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็น่าจะวิ่งหลายทีมงานอยู่เสียเกียรติ ธนพลเจริญทรัพย์พลบัญชา อย่าลืมดีโอ้ ตรงไหนมีงาน ก็ไปตรงนั้นครับทุกวันนี้ วิ่งอยู่ที่เดิมๆก็จะยากครับ ให้แต่ ทีมไหนมีงาน เรียกเราก็ไปครับ งานเริ่มหายากแล้วทุกวันนี้นะครับ ก็ เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี เจ ทู นะครับคันนี้ สายลั่นก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เสียเกียรติไฮเทค ก็เป็นเฟสสาม สี่นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเฟสสามสี่นิ้ว เสียงก็จะออกใหญ่จะออกลั่น หนักๆ ก็รุ่นรุ่น ไล่เลี่ยกับเด็กก้าผมนะครับเนี่ย ฝาครอบหน้าก็เป็นของยูดีครับด้านหลังเป็นของฮิโน่นะครับ แต่ด่วนสองปาก เราไม่ได้ติดผ้ายาง พื้นปูยางเราก็ต้องใช้แรงครับ ได้ออกกำลังกายไปในตัวครับ เอาโอ้ฝาท้ายเปิด ท้ายไม่งับท้ายไม่งับ เสียงโหดเสียงโหดไม่มีท่อพัก บรรยากาศยามเย็นมันก็จะมืดมืดหน่อย กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ โอ้ไหลดีไหลดี อ๋อคันนี้ก็ติดตั้งผ้ายางเหมือนกันนั่นนี่ ยังยังยังไม่ลง เหนียวเหมือนกันเนาะติดเหมือนกันนั่นนี่ นึกว่าแต่จะไม่ติด ก็ก็ดีกว่าไม่ติดนะครับ อ่ะ ก็ ฮะ เหนื่อย เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคันนั้นมาครับโอ้โหวิวับมาเลย ทีมเมืองจันทร์อ่ะจะตั้งชื่อให้ทีมเมืองจันทร์ไป มีแต่ทะเบียนจันทบุรี
อะไรมี
โอ้มาแล้วมาแล้ว มีไฟวิ่งด้วย โอ้ ไฟด้านบนสีอะไรอ่ะ
โอ้
สีชมพูป่ะ ชมพูเนาะสีบานเย็นสีเหมือนรถเลยไฟ ถ้าตีท่อหอนด้วยนี่แจ๋วเลยนะคันนี้นี่ สีหวานแหววเลย รอรอรอ เอสเอส เสียงใหญ่เสียงใหญ่ จะหนักจะเต็มครับ โอ้ เอา ยกเลย ยกล้อไหมคิว ยกล้อไหมคันนี้ รอดูรอดูโอ้ฝาท้ายไม่เปิดด้วย นี่ โอ้ เกือบยกเกือบหน้ายกนะ โอ้นี่เขาติดตั้งผ้าใบแล้ว เห็นว่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผ้าใบ รวมติดตั้งรวมส่งก็ สองพันเก้าร้อย เขาว่าอย่างนั้นนะ พี่แกบอกมาเมื่อกี้นะครับผม ไป โอ้คันนี้ก็ติดตั้ง ไฟวิ่งเหมือนกัน นี่ก็รอรอครับชุดเลด สวยสะอาดตาครับ เสียงโหดเสียงโหด นี่จัดสามชาให้พร้อมครับ อ้าว นี่ อ่ะยกดำยกดำ รถใหญ่รถใหญ่ ดูครับของเราเล็กเลยของเขาใหญ่กว่าเลย โอ้ดำขึ้นไวมากไม่ต้องเร่งเลย นี่ ตั้ม โอ้ นี่เรียบร้อย นี่ก็ติดผ้าใบเรียบร้อยครับ โอเคครับก็ต้องขอจบกับ คันเจ้าโรบอคอป สีขาวนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ